สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ร้านเราจะมาอ่าเอาซิ่นดีๆ จากจังหวัดสุโขทัยมาให้ชมนะคะ ซิ่นจังหวัดสุโขทัยมีอะไรเด่นๆบ้างนะคะ อยากชมก็มาชมที่ ร้านเราเลยหรือช่องเราเลยนะคะ เราจะ นำเสนอซิ่นต่างๆที่มีอยู่ในจังหวัดสุโขทัยนะคะ ซิ่นที่หายาก ซิ่นที่มีราคาแพงหรือซิ่นที่ทำช้าทอช้าหรือซิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ มีอัตลักษณ์ตายตัวของสุโขทัยเลย มีซิ่นอะไรบ้างนะคะ มีซิ่นตีนจกซิ่นหมักโคลนหรือซิ่นทอมือทั่วๆไปนะคะ แล้วเราก็จะมีซิ่นของเพื่อนบ้านนะคะ ก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ อย่างอย่างจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่นะคะ จังหวัดใกล้เคียงเราที่อ่าอยู่ใกล้เพื่อนบ้านเราเราก็จะมีจำหน่ายบ้างนะคะ โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทางร้านเราก็จะเป็นอของจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ อยากได้ซิ่นแบบไหนค่ะโทรถามเราได้นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นเกี๊ยะนะคะ หรือซิ่นเคี้ยเป็นซิ่นตีนจกโบราณของจังหวัดลายโบราณของจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นซิ่นที่เป็นงานฝีมือหรืองานทำมือเส้นต่อเส้นนะคะ จากปลายขนเม่นนะคะ วันนี้เราจะมา นำเสนอสามผืนนะคะสามผืนด้วยกันนะคะ เอาเป็นผืนแรกก่อนนะคะ ผืนแรกเป็น ซิ่นเกี๊ยะลาย ชาววังนะคะ เป็นสีปูนแห้งนะคะ มีป้องดำนะคะ เป็นสีปูนแห้ง นะคะ แล้วก็เป็นลายที่ มีความแตกต่างจาก ผืนอื่นๆนะคะ โดยที่เราเล่นลายโงะหรือหรือลายผีเสื้อนะคะ นี่คือ ยืนพื้นด้วยสีดำทอสีปูนแห้งหรือสีกะปินะคะ แล้วเราก็จะมีงานด้นเอวซิ่นให้ประมาณนี้นะคะ เป็นฝ้ายทั้งผืนนะคะ แล้วก็เป็นงานทำมือทั้งผืนนะคะ เป็นลาย ลายนกเขาเรียกเกี๊ยะนกนะคะ แล้วก็ลายของเชิงตีนจกนี่ก็จะเป็นลาย ลายชาววังนะคะ ลายชาววัง นี่ค่ะ นะคะ ซิ่นเกี๊ยะก็ทำช้ามากนะคะ เป็นนี่ขนาดเกี๊ยะฝ้ายนะคะ แต่เป็นที่นิยมมากของหมู่นุ่งซิ่นในจังหวัดสุโขทัยเชียวนะคะ เป็นลายอ่าลายชาววังนะคะ สีปูนแห้งหรือสีกะปินะคะ อยากได้ผืนนี้ก็ทักทายกันมาก็แล้วกันนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่อ่า เจ็ดพัน บาทนะคะ เจ็ดพัน บาท ราคากลางๆนะคะ มีสูงมีต่ำนะคะ ผืนนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เป็นสีกะปิหรือสีปูนแห้งนะคะ ราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็ยังเหลืออีกสองผืนนะคะ ขอเป็นสีแดงนะคะ แดงจะมีสองเฉดนะคะ แดงแดงช้ำกับแดงสดนะคะ ท่านใดชอบนะคะ เพราะว่า มีคนถามมามากเลยนะคะเป็นแดงแบบไหนนะคะแดงช้ำกับแดงสดนะคะแดงแบบนี้เลยอันนี้เป็นแดงที่ยืนยืนพื้นสีดำ ทอสีแดงนะคะแดงเป็นแดงเลือดหมูนะคะเป็นเกี้ยนกเหมือนกันนะคะแล้วก็มีลายโคมอย่างนี้ค่ะเป็นป้องๆลายเชิงตีนจกเขาก็จะเป็น ลายสิบสองหน่วยตัดนะคะหรือสิบสองขอนะคะ ฝีมือโอเคเลยฝีมือเป๊ะมากเราต้องเลือกมาแล้วนะคะก่อนที่จะเอามาทำคลิปได้นะคะเดี๋ยวจะเสียชื่อนะคะเป็นสีแดง นะคะสีแดงท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะคะราคา เจ็ดพัน บาทค่ะสำหรับงานฝ้ายงานมือทั้งผืนนะคะใช้ขนเม่นทำทั้งผืนเลยนะคะตั้งแต่ต้นนะคะ อ่ะผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายเราทำไมไปไวจังเลย <laughs> ผืนสุดท้ายเป็นแดงนะคะแดงสดนะคะท่านใดชอบแดงสดนะคะลายชาววังนะคะ อย่างนี้เลย แดงสดนะคะสดใสต้องยกให้ผืนนี้นะคะเป็นแดงสดใสเป็นเกี้ยนกนะคะ นี่เลยค่ะ แดงเขาก็ไม่ได้สดมากมายมาก มานี้เลยนะคะ ชอบอ่านะคะชอบก็ทักทายกันมาเลยนะคะบางคนชอบสีสดใสเพราะว่าจะทำให้ชีวิตชุ่มฉ่ำสดใสนะคะดูไม่แก่นะคะใส่กับเสื้อสีขาวๆลูกไม้ก็ได้เลยนะคะสวยนะคะผืนนี้ก็สวยต่างกับแดงเมื่อกี้นะคะ ก็สดใสไป นะคะ งานพวกนี้จะไม่ได้มีเห็น อยากสั่งแล้วก็ได้เลยนะคะพวกนี้ใช้เวลาทำนะคะต่อผืนเนี่ย สองถึงสาม เดือนแล้วแต่ว่าคนทำจะทำได้ ขยันแค่ไหนนะคะมันเป็นงานฝีมือถ้าเราทำไว งานก็เสร็จไวนะคะ ก็อยู่ที่ จังหวะและโอกาสของคุณลูกค้าที่จะจับจองนะคะเพราะฉะนั้น ผืนไหนที่ถูกใจ ก็จับจองกันได้หรือสั่งทำสั่งทำก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะงานที่ว่ารอคิวเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะคะบางทีเขาค้างงานเก่าอยู่นะคะจะต้องรองานใหม่ก็อาจจะใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสองเดือนหรือไม่ก็สามเดือนกว่าเราจะได้ชื่นชมฉะนั้นถ้าถูกใจก็จับจองกันได้นะคะเป็นซิ่นเกี๊ยะหรือซิ่นตีนจกที่เป็นงานขนเม่นทำทั้งผืนนะคะเพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะถ้าพูดถึงซิ่นเกี๊ยะก็ต้องเป็นของจังหวัดสุโขทัยจะดังนะคะมีชื่อเสียงนะคะโดยปกติงานฝ้ายก็จะเป็นที่นิยมนะคะงานไหมเขาจะราคาสูงนิดนึงนะคะราคาหมื่นหนึ่งหมื่นขึ้นนะคะอยู่ที่ลวดลายแล้วก็ เส้นด้ายเส้นฝ้าย ถ้ายิ่งเรายืนยืนเส้นไหมทำเส้นไหมจกเส้นไหมเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นความนิยมก็จะมีกลุ่มน้อยลงนะคะ แต่การที่นิยมมากๆนี่คืองานฝ้ายค่ะ งานฝ้ายนี่ใส่กันในจังหวัดสุโขทัยเนี่ยถ้ามีงานบวชงานแต่งเนี่ยซิ่นเกี๊ยะจะเป็นอันดับหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมใส่กัน หรือคนหมู่นักนุ่งซิ่นนิยมใส่กันนะคะ ก็ทักทายกันมาก็แล้วกันนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอก็ดูใน Facebook หรือว่าโทรศัพท์มาโดยตรงก็ได้นะคะ อยากได้ผืนไหนนะคะ เพราะแต่ละผืนมันใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ ต้องตัดสินใจนะคะซื้อเลยนะคะ เพราะว่างานแบบนี้ไม่ค่อยได้มีบ่อยๆนะคะ มีได้จังหวะและโอกาสของลูกค้าที่จะสั่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ โทรศัพท์มาได้โดยตรงกับแม่ค้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้